สวัสดีค่ะฮุนไดบางนามาออกบูธที่ซีคอนสแควร์อีกครั้งแล้วนะคะพลอยมาพร้อมกับยนตกรรม 2 คันจากฮุนไดพร้อมข้อเสนอใหม่ที่ไม่ควรพลาดค่ะ เดือนพฤษภานี้ฮุนไดจัดข้อเสนอเด็ดๆ ให้คุณเป็นเจ้าของฮุนไดคันใหม่ได้อย่างไม่ต้องร้อนใจเลยค่ะ Stargazer X X6 1.5 iVT 6 ที่นั่ง สี Gravity Gold Matte แบบ Ionic 5 ผิวสัมผัสด้าน สูง 200 มิลลิเมตรมาให้ตั้งแต่เกิด แต่งสไตล์ X ทั้งภายนอกและภายใน ราคานี้มีลำโพงโบส 8 ตัว เพื่อระบบเสียงสุนทรีมาให้อีกด้วยค่ะ และรับข้อเสนอพิเศษจาก Stargazer X นะคะ ดอกเบี้ยสุดพิเศษ 0.99 ดาว 25% 48 งวด พร้อมจ่ายงวดแรก ประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปี และของแถมอื่นๆ อีกมากมาย และนี่ใครมา H-1 Elite FE ค่ะ 11 ที่นั่งดีเซล 2.5 5 เกียร์ออโต้ รุ่นสุดท้าย ราคาสุดท้าย 1,499,000 บาท เป็นเจ้าของวันนี้รับทันที ประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีพร้อมพรบ และของแถมอื่นๆ อีกมากมายค่ะ อย่าดูคลิปเพลินนะคะ เพราะฮุนไดบางนา Roadshow ที่ซีคอนสแควร์รอบร้อนนี้ จะมีถึงวันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคมนี้ค่ะ อยากเป็นเจ้าของคันไหน รีบตัดสินใจเลยนะคะ